大家好，欢迎来到 Dreamcatcher 的 Channel สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับดีมในช่อง Dreamcatcher Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง 10 แบรนด์ฮั่นฝูน่าซื้อใน Taobao นั่นเอง ต้องขอบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แล้วก็พูดตามความรู้สึกของเราว่าแบรนด์นี้แหละมันน่าซื้อแบรนด์นี้แหละใช่แบรนด์นี้แหละเป็นแบรนด์ที่เราต้องมีติดตู้ แต่เราก็ไม่ได้มีทุกแบรนด์นะคะ เราแค่เข้าไปส่องแล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันน่ารักดีมันสวยดีเราก็เลยเอามาบอกทุกคนนะคะเผื่อใครชอบแบบไหนก็ลองไปดูกันได้นะคะ มากันที่แบรนด์แรกค่ะ แบรนด์ที่ 1 ทุกคนน่าจะได้ยินเราพูดบ่อยเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือแบรนด์十三余角豆口儿นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บหน้าร้านของแบรนด์十三余นะคะ ทุกคนก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยค่ะว่า十三余ใน Taobao แล้วมันก็จะขึ้นหน้าร้านมาแล้วก็กดเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะมีคอลเลกชันต่างๆ ให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่เขาเพิ่งจะเปิดตัวไปนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองเข้าไปดูได้เนาะมีหลายแบบหลายสไตล์เลยที่ทุกคนชอบเราก็โดนตกไปหลายตัวเหมือนกัน เป็นแบรนด์แรกที่ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็ซื้อกันนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้น ตัวแรกที่เราซื้อก็เป็นแบรนด์ของ十三余เหมือนกัน เพราะชุดมันน่ารักมากนะคะ ภายในร้านเขาก็จะมีชุดหลากหลายเลย เป็นชุดพีซเป็น คอลเลกชันต่างๆ ไม่ใช่แค่ชุดฮั่นฝูอย่างเดียว เขาก็จะมีชุดไปเวทด้วย แต่ว่าเป็นแนวประยุกต์นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในดวงใจเรามากที่สุด ไม่ว่าจะออกคอลเลกชันไหนมา เราก็โดนตกไปสักทุกคอลเลกชันเลยนะคะ แบรนด์ที่2สือหยวนชี ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นซับไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ทุกคนเอาซับตรงนี้ไปสามารถ search ในเว็บ Taobao ได้เลยนะสำหรับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ออกโชว์บ่อย เดินโชว์ที่ประเทศจีนบ่อยเนาะก็คือเป็นแฟชั่นโชว์เกี่ยวกับชุดฮั่นฝูบ่อยมาก แล้วก็ได้รับความนิยมมาก โดยส่วนตัวเรามองว่าร้านเนี้ยชุดเขาจะออกแนวธรรมชาตินะคะ แบบเป็นเมฆเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีแบบไม่ได้จัดจ้านมาก มีหลายคอลเลกชันนะ ถ้าใครชอบก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับร้านชีเย่ชีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นซับไปให้แล้วกัน เพราะว่าเราก็ยังออกเสียงแบบผิดๆอยู่เหมือนกันนะคะ แบรนด์ที่ 3 จงฮุ่ยฮั่นถัง หรือเราจะเรียกว่าหงก็ได้เนาะ เพราะเขาเป็นร้านที่มีตาสัญลักษณ์เป็นหง ร้านนี้ก็จะมีชุดหลากหลายแบบเหมือนกัน แล้วก็ลายปักค่อนข้างสวยเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมีทั้งแบบผู้หญิงแล้วก็แบบผู้ชายเลยให้เลือก แล้วก็บอกก่อนว่าร้านนี้ขายชุดที่อีป๋อใส่โปรโมทเกมนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าเกมไหนเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือชุดที่อีป๋อใส่ของร้านนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ ราคาก็อาจจะแรงนิดนึงก็ไม่นิดนะคะ แต่ว่า เพื่อความสุขของเราก็น่าจะซื้อได้ใช่ไหมเราก็เก็บตังค์จะซื้อเหมือนกันนะคะมาต่อที่แบรนด์ที่ 4 ค่ะแบรนด์นี้ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะเพราะว่าแบรนด์นี้เขาเดินแฟชั่นโชว์บ่อยมากนั่นก็คือร้าน汉尚华นะคะ ร้านนี้ชุดค่อนข้างสวยและราคาแพงมากหรือทุกคนจะเรียกว่าร้านดอกบัวสีแดงเหมือนเราก็ได้นะคะเราก็เรียกร้านดอกบัวแดงนะคะเพราะว่าตาสัญลักษณ์ของร้านเขาเป็นรูปดอกบัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เราเรียกว่าเป็นดอกบัวนะคะเขาก็จะมีหลากหลายมากชุดเขาก็ค่อนข้างดีเลยนะคะลายปักกระโปรงลายปักชุดคือค่อนข้างละเอียดเขาก็มีหลากหลายเลยทุกคนลองเข้าไปดูได้เลยนะคะในร้านนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นซับไว้ให้แล้วก็ทุกคนก็เอาชื่อไป search ใน Taobao ได้เลยนะคะแบรนด์ที่ 5 นะคะแบรนด์นี้เคยทำคู่กับเฉินชิงลิ่งนะคะนั่นก็คือหลิวแหยนชีหลิง เขาก็จะเป็นชุดคู่เหมือนกันมีทั้งแบบผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับรับได้ถึงแพงนั่นเองนะคะเราก็มีอยู่ชุดหนึ่งเหมือนกันของร้านนี้นะคะนั่นก็คือชุดศิษย์พี่หญิงเจียงเยี่ยนหลีที่ทำคู่กับปรมาจารย์ลัทธิมานนั่นเองนะคะราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะคะแต่ว่าตอนนี้ร้านเลิกผลิตไปแล้วนะคะก็เป็น Limited Edition ไปแล้วค่ะแต่ว่าในร้านเขาก็ยังมีหลายแบบเลยนะคะทุกคนสามารถไปส่องแล้วก็ไปดูได้เลยว่าชอบแบบไหนแล้วก็ซื้อแบบนั้นได้เลยนะคะเราก็โดนร้านนี้ตกเหมือนกันบ่อยมากเพราะว่าชุดเขาค่อนข้างน่ารักแล้วก็สีพาสเทลด้วยนั่นเองนะคะเขาก็จะมีคอลเลกชันออกมาใหม่ตลอดนะทุกคนก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปส่องได้เลยว่าฉันชอบชุดนี้หรือว่าฉันอยากจะ mix ชุดนี้กับชุดนี้ได้เหมือนกันไม่ผิดนะคะแล้วก็ถ้าใครมีแฟนชวนแฟนมาแต่งฮั่นฝูเหมือนกันก็ได้นะคะเราบอกเลยว่าน่ารักสุดๆค่ะสำหรับชุดร้านนี้นะแบรนด์ที่ 6 ชื่อว่าฉีเซี่ยฮั่นฟงแบรนด์นี้จะค่อนข้างออกแนวเทพนิยายนิดนึงนะคะร้านนี้ชุดน่ารักมากแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนร้านอื่นๆนะคะราคาอยู่ที่ประมาณหลักพันถึง 2,000 ชุดเขาจะขายแบบเป็นเซ็ตก็มีนะคะแล้วก็ขายแยกด้วยทุกคนก็ลองเข้าไปดูได้นะคะว่าชุดไหนราคาเท่าไหร่นะ ชอบแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นนะคะแล้วก็ชุดเขาไม่ได้หวือหวาอะไรมากเป็นชุดที่สบายๆนะแล้วก็น่ารักด้วยอีกอย่างคือชุดร้านนี้สามารถใส่ประยุกต์ออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะคือเขามีกระโปรงที่ประยุกต์มาจากฮั่นฝูอีกทีนึงเป็นแบบสั้นให้เราสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้แล้วก็เสื้อผ้าเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับเมืองไทยเท่าไหร่นะคะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนแล้วก็พอใส่เสื้อผ้าแบบนี้เข้าไปก็ยิ่งร้อนร้อนแล้วก็ร้อนนะคะ แต่ชุดเขาน่ารักนะทุกคนลองเข้าไปส่องกันได้นะคะ ชื่อ ร้านว่าชีแช่ฮั่นฟงนะคะ เรามาต่อกันที่แบรนด์ที่ 7 แบรนด์นี้เราชอบมากๆ เพราะว่าชุดเขาน่ารักนั่นเองนะคะแล้วก็ขายแบบเป็นคู่ด้วย ไม่จำกัดว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ อันนี้สามารถเขาทำเป็นแบบคู่ผู้หญิงแล้วก็คู่ผู้ชายด้วย อันนี้ชื่อว่าแบรนด์梨花渡 ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ เราให้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็ชอบชุดเขามากเลย เคยคิดว่าจะซื้อแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างกระเป๋าฉีกอยู่เหมือนกัน ใครชอบก็ลองเข้าไปดูนะคะ หน้าตาชุดเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ชุดไม่ได้จำกัดว่าเพศไหนใส่แบบไหน ราคาไม่ได้แรงมากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ บางทีก็แพง บางทีก็ไม่ได้แพงนะคะ ขนาดเสื้อคลุมยังปาไป 400 กว่าหยวนนะคะ <laughs> ก็ 400 กว่าหยวนก็จะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ แบรนด์ที่ 8 นะคะสำหรับแบรนด์ฮั่นฝูน่าซื้อนะคะ远山乔汉服远山乔汉服 ถูกไหมอะแบรนด์นี้จะค่อนข้างน่ารักเป็นสไตล์แบบสาวหวานๆสบายๆนะ ถ้าใครชอบลองเข้าไปดูแบรนด์นี้ได้เลยค่ะ แบบชุดสบายๆนะคะ เขาก็มีหลากหลายแบบเลยนะคะ ทั้งราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ถังเนาะแล้วก็มีราชวงศ์ซ่งด้วยนะ ยังมีกระโปรงหมาเมียนด้วยนะคะ ชุดนี้ค่อนข้างพลิ้วเลยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทแล้วแต่ร้านที่รับซื้อนะ เราบอกไม่ได้เหมือนกันว่าร้านไหนราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรทเงินหยวนก็จะมีขึ้นลง ใครชอบก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ มีแบบชุดที่เป็นกระโปรงอกก็มีชุดแบบที่เป็นเหมือนคล้ายๆนางรำก็มีสีเขาก็ค่อนข้างสบายๆนะ เป็นสีพาสเทลซะส่วนใหญ่เป็นสีขาว สีชมพู สีฟ้านะคะ สีอ่อนๆ ถ้าใครชอบความพาสเทลก็เข้าไปดูร้านนี้ได้เลยนะคะ แบรนด์ที่ 9 นะคะ ชื่อว่าแบรนด์เจียจือจีนะคะ สำหรับแบรนด์ที่ 9 นะคะ เจียจือจีนะคะ แบรนด์นี้ก็ชุดไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ชุดเขาราคาไม่ได้แพงเราสามารถจับต้องได้นะคะ เราชอบชุดร้านนี้ก็คือชุดคริสต์มาสนั่นเองของปีที่แล้ว ชุดเขาคือน่ารักมาก ราคารวมกัน 2 ตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะสำหรับแบรนด์เจียจือจีนะคะ น่ารัก แนะนำเลยค่ะ สำหรับแบรนด์สุดท้ายไม่เชิงว่าเป็นฮั่นฝู 100% นะคะ แต่เป็นแบรนด์ที่ทำฮั่นฝูสไตล์โลลิต้า ถ้าใครชอบโลลิต้าแล้วเป็นแนวฮั่นฝูเหมือนกัน ลองเข้าไปดูได้นะคะ ถือว่าเป็นร้านที่อยากจะแนะนำละกัน ถ้าใครชอบโลลิต้าด้วยแล้วก็ชอบฮั่นฝูด้วยแล้วแบบเลือกไม่ได้ว่าฉันจะใส่ชุดไหนดี ก็ลองเอาร้านนี้ไปพิจารณาดูได้นะคะ ชื่อร้านว่า三叶亭เป็นแนวโลลิต้าซะส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะมีบอกว่าชุดโลลิต้าเขาเป็นแบบไหนมั่งนะคะ อย่างเป็นคลาสสิกหรือว่าเป็นอันฟอร์มเป็นแบบ sweet หรือว่า古风นะคะ ก็คือ Chinese นั่นเองเราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าชุดเขามีแบบไหนมั่งที่เป็นแนวโลลิต้าจีน ถ้าใครอยากจะได้แบบคลาสสิกก็กดเข้าไปที่คลาสสิก ถ้าใครอยากจะได้เป็นแนวจีนก็คือเป็น古风นะคะ ก็เป็น China ก็ลองกดเข้าไปดูแล้วเราก็จะเจอชุดฮั่นฝูแบบต่างๆ ที่เป็นแนวสไตล์โลลิต้านะคะ เราคิดว่ามันก็น่ารักนะ แล้วเขาก็มีหลายชุดเลย ถ้าใครชอบแนวสไตล์โลลิต้าแล้วก็ชุดจีนด้วยลองเข้าไปดูได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบฮั่นฝูด้วย แล้วก็โลลิต้าด้วยแล้วไม่รู้จะ ซื้ออะไรดี เพราะบางทีงบเราก็จำกัดเหมือนกันใช่ไหมเราก็เลยแนะนำร้านนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบรนด์ฮั่นฝู 10 แบรนด์ที่เราแนะนำมีใครชอบชุดไหนมั่งไหมคะ มีใครชอบร้านไหนหรือเปล่า หรือว่าเป็นแฟนคลับของร้านไหนสามารถคอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างนะคะ หรือว่ามีร้านแนะนำอยากให้เราเข้าไปส่อง หรือว่าแชร์ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่องดูนะคะ ถ้าถูกใจเราอาจจะโดนร้านนั้นตกแล้วก็อาจจะมีชุดคอลเลกชันนั้นไว้ในตู้เสื้อผ้าเราก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้าง กระเป๋าตังค์ไม่ค่อยจะมีตังค์เท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ซื้อชุดใหม่มากอะไรนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับ 10 แบรนด์ฮั่นฝูน่าซื้อนะคะ ใครชอบชุดไหน หรือว่าใครมีแบรนด์ไหนไว้ในดวงใจแล้วก็ไปซื้อกันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะมาทำอะไรเกี่ยวกับฮั่นฝูอีก ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย